เมื่อชาวญี่ปุ่นเปรียบเทียบการเดินทางไปที่ประเทศไทยครั้งแรก กับการเดินทางไปที่กัมพูชาครั้งแรก แตกต่างกันอย่างไร ในความคิดเห็นหนึ่งนะครับ ถึงกับบอกว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยทั้งสองที่เลย ในขณะที่บางคอมเมนต์ก็บอกว่า มันแตกต่างกันจนนึกว่าทั้งสองประเทศไม่ได้อยู่ใกล้กันเลย แต่ละความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นมีมุมมองอย่างไรต่อประเทศในแถบนี้ ประเทศเราเองและกัมพูชาเป็นอย่างไรกับการมาครั้งแรก เดี๋ยวผมขอขยายคอมเมนต์ที่เขาพูดถึงว่าคุณจะรู้สึกไม่ปลอดภัยทั้งสองที่กันก่อนเลยนะกันนะครับ คือในความคิดของคนนี้นะเขาก็อธิบายนะครับว่า คือถ้าคุณอยู่ในญี่ปุ่นมาทั้งชีวิตเลย และคุณใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่น ไปที่เมืองไทยครั้งแรก ไปที่กัมพูชาครั้งแรก คุณจะรู้สึกคล้ายๆกันว่าทั้งสองที่จะไม่ปลอดภัยทั้งคู่ คุณจะรู้สึกระแวงในช่วงแรก แต่คุณก็จะปรับตัวเข้ากับประเทศไทยได้ง่ายกว่า ในแง่ของความสะดวกสบายเท่านั้น ความปลอดภัยที่ผมหมายถึงก็อย่างเช่น การใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนน คือมันไม่ใช่แค่การที่คุณนั่งแท็กซี่ หรือใช้บริการรถอะไรสักอย่างแล้วก็อยู่บนท้องถนนนะ แต่เป็นการที่เดินอยู่ข้างถนนด้วย คือคุณจะรู้สึกมองหน้ามองหลังต้องระแวงสักหน่อยนึง เกี่ยวกับสิ่งของมีค่าของคุณคือผมเองรู้สึกอย่างนั้นเลย เมื่อเรามาอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เราไม่คุ้นเคย ไหนจากการขับขี่ที่เป็นอะไรที่เรียกว่าควบคุมไม่ได้เลย ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เขียนไว้ในกระดาษในเรื่องของกฎจราจรนะ ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามตัวอักษรของกฎจราจรที่เขียนเอาไว้ อันนี้ก็พูดเหมือนติดตลกสักหน่อยนะครับ โดยเขาก็บอกอย่างจริงจังต่อไปนะครับว่าการขับขี่ของผู้คนบนท้องถนนต่อให้คุณยืนอยู่ข้างถนนก็ตามเถอะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเดินไปในเส้นทางที่ไม่ได้มีทางเท้าตามตรอกซอกซอย คุณจะรู้สึกไม่ปลอดภัยแม้กระทั่งรถสักคันมอเตอร์ไซค์สักคันที่กำลังขับตามหลังคุณมาอยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าจะต้องมองพวกเขาที่ขับตามหลังคุณมาอยู่ตลอด เพื่อที่จะเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินเอาไว้ บางทีคุณก็จะรู้สึกว่าการขับขี่ที่ทั้งสองประเทศไม่ค่อยมีความระมัดระวังเอาซะเลย แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่แตกต่างก็มีอยู่บ้างเหมือนกัน คือประเทศไทยจะทำให้คุณปรับตัวได้ง่ายกว่า ถ้าคุณไม่ต้องการจะเผชิญกับสถานการณ์เช่นนั้น คุณสามารถเลือกใช้บริการรถแท็กซี่แล้วก็ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องมองออกไปนอกหน้าต่างเลยว่าพวกเขาจะขับขี่กันอย่างไร อีกปัจจัยหนึ่งคือคุณสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าได้ด้วย จากนั้นคุณก็ไม่ต้องเจอกับประสบการณ์อย่างที่คุณว่ามา แต่ถ้าเป็นที่กัมพูชา นั่นเป็นประสบการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ดังนั้นทางเลือกที่มีอยู่ในกรุงเทพก็อาจจะทำให้คุณปรับตัวเข้ากับที่นั่นได้ง่ายกว่า ขณะที่ชาวญี่ปุ่นอีกคนนะครับก็บอกว่า ทั้งสองที่นั้นแม้ว่าจะอยู่ใกล้กัน แต่แตกต่างกันโดยพอสมควร แต่พวกเขาเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งนะ พวกเขามีอากาศที่ร้อนแบบร้อน ถ้าคุณคิดว่าอากาศร้อนในช่วงฤดูร้อนที่ญี่ปุ่นมันร้อนแล้วนะ คุณไปที่กรุงเทพกับพนมเปญที่นั่นน่ะเป็นความร้อนที่แตกต่างไปมากกว่านั้น คุณจะเหงื่อแตกแล้วก็เปียกไปทั้งตัวเลยทีเดียว แต่ทว่าสิ่งที่แตกต่างที่ผมรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันเลย คือการพัฒนา มันคาดไม่ถึงนะว่ากรุงเทพจะมีหลายอย่างที่คล้ายกับในโตเกียว แม้ว่าจะไม่ได้เป๊ะสมบูรณ์แบบ 100% แบบโตเกียวก็เถอะ แต่นั่นน่ะมีหลายอย่างที่คล้ายกับโตเกียวจริงๆ การคมนาคมอย่างรถไฟฟ้าทำให้ผมรู้สึกว่าผมปรับตัวได้ง่ายอย่างที่คุณว่ามานั่นแหละ แต่พนมเปญนั้นแม้ว่าจะเป็นเมืองหลวงแต่ก็คาดไม่ถึงจริงๆนะด้วยความที่ผมเชื่อว่าเป็นเมืองหลวงก็คงจะคล้ายๆกับกรุงเทพผมไปที่กรุงเทพมาก่อนผมก็เลยพอที่จะประเมินได้ว่าบรรดาเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่ของประเทศในภูมิภาคนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันแต่หลังจากที่ผมไปที่พนมเปญแม้ว่าที่นั่นจะเป็นเมืองหลวงแต่ไม่ได้คล้ายกับกรุงเทพเลยเพราะฉะนั้นมาตรฐานที่ผมประเมินเอาไว้ก็ผิดไป โครงสร้างพื้นฐานพวกเขายังไม่ได้มีครบทุกอย่างเหมือนกรุงเทพขนาดนั้นผมยังต้องปรับตัวด้วยการพึ่งพาการเดินทางด้วยรถตุ๊กๆบ้างพวกเขามีรถตุ๊กๆคล้ายๆกับในกรุงเทพด้วยนะและส่วนใหญ่จะเป็นรถจักรยานรับจ้าง และนั่นคือการปรับตัวจากญี่ปุ่นไปโดยสิ้นเชิง แต่อย่างที่ว่าไปนั่นแหละการไปที่กรุงเทพยังพอมีหลายอย่างที่คาดหวังในแบบเมืองชั้นนำระดับโลกได้อยู่บ้าง ขณะที่คอมเมนต์อีกมุมหนึ่งนะครับก็บอกว่า ปัญหาก็คือเรามักจะเชื่อว่าเมืองในแถบนั้นน่าจะคล้ายๆกันแต่เราก็ไปกรุงเทพเป็นที่แรกก็เลยประเมินไว้ว่ามาตรฐานของเมืองก็คงจะคล้ายๆแต่พวกเขาไม่ได้คล้ายกันเลยเหมือนกับอยู่ห่างไกลกันมากๆความเห็นถัดมาครับบอกว่าผมไปที่ประเทศไทยครั้งแรกผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ารถยนต์อยู่บนท้องถนนจะเยอะขนาดนี้ รถติดแทบจะเป็นปัญหาใหญ่ในกรุงเทพเลยทีเดียวและที่ไม่เชื่อมากกว่านั้นก็คือการพัฒนารถไฟฟ้าก็ทำให้เป็นทางเลือกในการเดินทางที่ดีและก็มีมาตรฐานที่คล้ายกับในญี่ปุ่นของเราด้วยแต่สำหรับพนมเปญคุณกำลังพูดถึงเมืองของกัมพูชาอยู่ใช่ไหม ผมยังไม่เคยไปที่เมืองแห่งนั้นเลยน่าเสียดายไม่เช่นนั้นผมคงจะเปรียบเทียบประสบการณ์ของทั้งสองประเทศในการไปครั้งแรกได้อยู่บ้าง ขณะที่ชาวญี่ปุ่นอีกคนนะครับก็บอกว่าไปถึงที่เมืองไทยผมชอบตรงที่มีทางเลือกที่พักให้เลือกอย่างหลากหลายรวมไปถึงที่พักที่อยู่บนตึกสูงๆมาตรฐานดีกว่าในญี่ปุ่นอีกนะอาจจะเป็นความประทับใจในแง่ของราคาด้วย แต่อย่างไรก็ตามตอนไปที่พนมเปญดูเหมือนทุกอย่างที่ว่ามาจะถูกจำกัดลงอย่างที่พักในพนมเปญเป็นอะไรที่ดูจำกัดมากกว่าแม้ว่าจะคุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายราคาถูกมากๆแต่ทางเลือกก็น้อยกว่ากรุงเทพนั่นคือสิ่งที่ผมพบว่ามันเป็นปัญหาอยู่นะผมไม่สามารถเจอที่พักที่ตรงใจได้เลย แต่ในกรุงเทพผมเจอที่พักแล้วก็ใช้ชีวิตยังกลับอยู่ในญี่ปุ่นได้ด้วยการเดินทางที่ไปยังสถานีรถไฟ ถ้าหากมองดูดีๆผมคิดว่าตอนที่อยู่ที่กรุงเทพความรู้สึกก็คล้ายๆกับในญี่ปุ่นนะเพียงแต่ว่าเป็นญี่ปุ่นในอีกมิติหนึ่งหรือไม่คือเป็นญี่ปุ่นในแบบที่ไม่มีกฎระเบียบมาควบคุมโอ้โหคำชมหรือเปล่าเนี่ย ขณะที่คอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นอีกคนครับเขาบอกนะครับว่า ถ้าพูดถึงเรื่องการบริการทางการแพทย์ผมมาพบว่าโรงพยาบาลหลายแห่งในกรุงเทพนั้นมีมาตรฐานระดับโลกเลย ผมสังเกตว่ามีชาวต่างชาติเข้าไปรักษา ดูเหมือนว่าที่นั่นจะถูกไว้วางใจและก็ดูเป็นอะไรที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะ แต่ตอนที่ผมไปที่นครวัดที่กัมพูชาบอกตรงว่าตอนนั้นผมก็มีความกังวลด้วยเช่นกันกับการที่จะเข้ารับบริการทางด้านการแพทย์ ผมมีโรคประจำตัวผมต้องการสถานที่ที่จะมีโรงพยาบาลที่เป็นมาตรฐานที่ดี แต่มองยังไงก็รู้สึกว่ามาตรฐานก็ยังไม่สูงเท่าที่เจอในกรุงเทพของไทยเลย ก็เลยกลายเป็นว่าการเดินทางของผมก็เต็มไปด้วยความกังวล เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับตนเอง แต่ตอนอยู่ที่กรุงเทพก็รู้สึกต่างอยู่นะ เหมือนกับว่าเราไว้วางใจได้ และผมก็เห็นการรีวิวของชาวญี่ปุ่นหลายๆคน ที่ไปรักษาตัวที่เมืองไทยอยู่แล้วด้วย นั่นก็ยิ่งช่วยส่งเสริมความรู้สึก การไปครั้งแรกของไทยก็เลยดูเป็นอะไรที่กังวลน้อยกว่า หรือแทบจะไม่กังวลเลย ยกเว้นก็แต่การขับขี่บนท้องถนนเท่านั้น ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเดียวที่ผมก็ห่วงเรื่องของความปลอดภัยมาก เพราะการขับขี่ของผู้คนในกรุงเทพค่อนข้างจะขับกันอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณขึ้นไปบนทางด่วน ซึ่งมีทางยกระดับอยู่มากมาย คุณจะรู้สึกเหมือนคุณกำลังอยู่ในสนามแข่ง บอกตามตรงมันไม่แตกต่างอะไรจากภาพที่ผมเห็นในเกมตอนที่เล่นตอนเด็กๆเลย พอไปบนทางด่วนทางยกระดับของกรุงเทพแล้วผมรู้สึกเหมือนว่ารถที่อยู่เลนขวาสุด หรือบางทีพวกเขาก็อยู่เลนซ้ายสุด ขับกันอย่างรวดเร็วอย่างกับว่าจะต้องแข่งขันทำเวลาให้ได้ ในญี่ปุ่นเคร่งเครียดมากกว่านี้ แต่ผมคิดว่าการขับขี่ผู้คนก็ยังซีเรียสกับการใช้ความเร็วอยู่นะ เพราะค่าปรับมันมโหฬารมากๆ แต่พอมาที่ประเทศไทยก็ตกใจอยู่เหมือนกัน คนที่นี่ขับขี่กันแบบไม่กลัวค่าปรับทางจราจรเลยทีเดียว ขณะที่ความคิดเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ผมอยู่ญี่ปุ่นมาทั้งชีวิตและไปที่ประเทศไทยและกัมพูชา ทั้งสองที่ทำให้ผมค่อนข้างจะกังวลในเรื่องของการซื้อของ ผมได้ยินว่าที่นั่นจะต้องต่อรองราคา และผมต้องฝึกทักษะการต่อรองราคาของทั้งสองประเทศด้วย บอกตามตรงว่าทั้งสองประเทศนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าผมจะต้องเตรียมตัวเยอะเหลือเกิน และเหมือนกับว่าแค่จะซื้อของก็ต้องระมัดระวังด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีชาวญี่ปุ่นคนอื่นเข้ามาตอบนะครับเขาบอกว่า อันนี้จริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องซีเรียสจนเกินไป ถ้าคุณดูในเรื่องของพื้นฐานของราคาที่ได้รับ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าราคาก็ถูกมากๆแล้ว ไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรก็ตามทั้งในไทยกับในกัมพูชา โดยพื้นฐานราคาก็ถือว่าถูกสำหรับคุณอยู่ดี แต่เพียงแต่ว่าการต่อรองราคาเหมือนเป็นสิ่งที่มีอยู่ในการซื้อขายทั้งในประเทศไทยและกัมพูชา คุณสามารถต่อรองให้ราคามันถูกได้มากกว่านั้นได้อีก แต่อย่างไรก็ตามถ้าคุณรู้สึกพึงพอใจและยินดีที่จะจ่าย คุณก็สามารถซื้อสิ่งนั้นได้ โดยที่ไม่ต้องไปต่อรองราคาอะไรใดๆเลย เพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลไป ความคิดเห็นถัดมาครับชาวญี่ปุ่นก็บอกว่าปัญหาหนึ่งที่หลายๆคนไม่พูดถึงเลยก็คือ การใช้ภาษาญี่ปุ่นในทั้งสองประเทศ บอกตามตรงว่าตอนไปที่ประเทศไทยใช้ภาษาญี่ปุ่นก็ยังพอที่จะใช้ได้กับในสถานที่ที่คาดว่าจะมีคนสนทนาได้ หรือในชุมชนที่มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นอยู่เยอะๆอย่างไรก็ตามในกัมพูชาแทบจะหมดหวังเลยกับการใช้ภาษาญี่ปุ่น สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือในไทย พวกเขาเปิดรับวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างมากร้านอาหารญี่ปุ่นนั้นเจอได้โดยทั่วไปต้องใช้คำว่าโดยทั่วไปเลยทีเดียว นั่นคือสิ่งที่เหนือความคาดหมายด้วยเช่นกัน ผมเจอร้านอาหารญี่ปุ่นดีๆในไทยเยอะแยะ แต่อย่างไรก็ตามไปที่กัมพูชา ร้านอาหารญี่ปุ่นนั้นน้อยลงมากๆจนถึงขั้นไม่มีเลยทีเดียว ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าในเรื่องของความสะดวกสบายแหละคือความแตกต่างของทั้งสองประเทศเลย ผมไปที่เมืองไทยครั้งแรกไม่มีปัญหาเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต นั่นคือสิ่งที่ผมประทับใจนะ คือไปที่ไหนก็ค่อนข้างสะดวกสัญญาณดีแทบจะทั่วประเทศเลย ไม่ว่าจะไปอยู่เกาะเล็กๆที่ไหนก็ตามสัญญาณก็ยังดี แต่ปัญหามันเกิดขึ้นตอนที่ผมไปที่กัมพูชา คือผมคิดนะว่าถ้าจะไปครั้งถัดไปก็คงจะเตรียมตัวมากกว่านี้ ผมเพิ่งรู้ซะด้วยซ้ำว่าในหลาย ๆ พื้นที่สัญญาณไม่ค่อยดีหรือบางทีก็ไม่มีเลย คือต้องใช้คำว่าผมแทบจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ผมจนจะลืมไปแล้วว่าโลกภายนอกนั้นเป็นอย่างไร ระหว่างที่กำลังเดินทางไปยังอีกพื้นที่ อินเทอร์เน็ตสำหรับซิมการ์ดที่เชื่อมต่ออยู่นั้นแทบจะหายไปเลย แต่ในประเทศไทยไม่มีปัญหานี้นะ โดยเรื่องนี้มีคนเข้ามาอธิบายอยู่เหมือนกันนะครับว่า คือในกัมพูชานะมีประชากรที่เบาบางกว่า แต่ในประเทศไทยประชากรกระจายออกไปทั่วประเทศ ในหลาย ๆ พื้นที่คุณสามารถสังเกตได้เลยว่าคุณจะเจอกับชุมชนต่าง ๆ ที่กระจายออกไป และคุณก็เชื่อมโยงชุมชนต่าง ๆ ต่อเนื่องกันโดยที่ไม่ได้อยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า หรือท่ามกลางสวนเกษตรกรรมหรือป่าไม้อะไรมากมาย นั่นคือประเทศไทยคือชุมชนกระจายออกไปเต็มไปหมดเลย เผลอๆผมคิดว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะดีกว่าญี่ปุ่นซะด้วยซ้ำนั่นอาจจะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อสำหรับคุณนะอย่างในญี่ปุ่นในช่วงพื้นที่ที่อยู่บนภูเขาสูงที่ห่างไกลจากชุมชน นั่นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปติดเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าสัญญาณโทรศัพท์ให้มันเข้าถึง แต่ในประเทศไทยเนี่ยพื้นที่ราบเยอะมากๆผมสังเกตสิ่งนี้นะ แล้วผมก็เห็นได้ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เข้าถึงในทุกพื้นที่เครือข่ายกระจายออกไปเยอะมากเลย ซึ่งหลายๆคอมเมนต์นะครับก็เข้ามาตอบกลับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาไปเอามาจากไหนนะครับ คือคนนี้นะครับก็บอกว่าเหลือเชื่อมากๆเลย คุณจะบอกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตในไทยดีกว่าญี่ปุ่นทั่วถึงกว่าญี่ปุ่นอีกอย่างนั้นเหรอ ขณะที่บางคนก็ไม่เชื่อนะครับก็บอกว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้หรอก มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน คือญี่ปุ่นนะต่อให้เป็นพื้นที่ป่าพื้นที่เขานะ ก็สามารถกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกไปได้ไกลอยู่ดี ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้าเขาก็เอามาอธิบายในแง่ของพื้นที่ราบที่มีเยอะในไทยนะครับ ก็เลยทำให้แม้แต่หลาย ๆ เมืองหลาย ๆ จังหวัดก็มีความเชื่อมโยงถึงกันโดยที่ไม่ต้องมีภูเขาสูงมาคั่นกลาง หรือว่าเป็นเส้นทางที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีคนอยู่อาศัยอะไรแบบนั้น มันไม่ค่อยมีนะในไทยแต่นั่นเป็นเพียงประสบการณ์ที่ผมเจอมา ผมเดินทางไปทั่วประเทศไทย พบว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นสามารถเข้าถึงได้ดี นั่นก็เลยเป็นเรื่องที่ผมเอามาพูดถึง ขณะที่คอมเมนต์ของคนถัดมาครับเขาบอกว่า การจราจรคืออย่างหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าทั้งในไทยกับกัมพูชา ดูวุ่นวายมากเลยเมื่อเทียบกับญี่ปุ่น นั่นเป็นอะไรที่ค่อนข้างสับสนนะ ถ้าเป็นผมต้องขับขี่อยู่บนท้องถนนคงเป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดในโลกเลยเป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่ตื่นเต้นที่สุดในโลก สิ่งหนึ่งที่ตกใจเลยก็คือรถจักรยานยนต์ที่ผู้คนนิยมใช้กันมากๆ ในขณะที่ญี่ปุ่นก็ใช้จักรยานกัน แต่ดูเหมือนว่าการขับขี่ของผู้คนทั้งสองประเทศจะไม่ได้ขับกันอย่างเป็นเส้นตรง พวกเขาขับกันแบบซิกแซกไปซ้ายไปขวา แล้วก็ไปในทิศทางต่างๆ ได้อย่างอิสระมากกว่า จนทำให้ผมเกิดความรู้สึกว่านี่ถ้าขับขี่ในประเทศไทยหรือในกัมพูชาได้ คุณก็คงขับรถได้ทั่วโลกเลยทีเดียว โดยความคิดเห็นที่เข้ามาตอบกลับครับก็บอกว่ามันคงเป็นความรู้สึกที่คุณได้เห็นการขับขี่ที่เหมือนกับว่ากฎจราจรที่บังคับใช้ไม่มีอยู่จริงสินะ มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลย แต่ก็มีคนให้ความเห็นนะครับว่า ในไทยมีการจราจรที่บังคับใช้ได้จริงมากกว่าอยู่ ยังมีประเทศหนึ่งที่มีปัญหามากกว่านั้นและอาจจะทำให้คนตกใจได้มากกว่านั้น อย่างน้อยๆในไทยผู้คนส่วนใหญ่ก็ยังเคารพสัญญาณไฟจราจรนะ แต่ในเวียดนามที่ผมเจอนั้นน่าทึ่งได้มากกว่านั้นอีก ไฟจราจรเหมือนกับว่าในบางเส้นทางแทบจะไม่มีอยู่จริง ผู้คนไปได้ก็ไปเลย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเวียดนาม ขณะที่ชาวญี่ปุ่นบางคนนะครับก็บอกว่า อันที่จริงเรื่องนี้ถ้าคุณใช้ชีวิตในไทย หรือในกัมพูชาหรือแม้แต่ในเวียดนามนานขึ้น คุณเองก็จะเป็นคนหนึ่งที่ทำแบบนั้นด้วยเช่นกัน ต่อให้คุณเคร่งครัดในกฎระเบียบมามากมายแค่ไหนในญี่ปุ่น แต่ถ้าคุณอยู่ไทยนานๆ คุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เหตุผลหนึ่งน่าจะมาจากการที่ค่าปรับจราจร มันไม่ได้สุดโหดจนทำให้คุณหมดตัวอีกต่อไป คุณสามารถจ่ายค่าปรับจราจรได้ไม่อั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ที่เมืองไทยได้นานๆ คุณก็จะเริ่มทำแบบนั้นโดยปริยาย ผมกลับคิดว่าเรื่องนี้เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์นะ พอมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้มีค่าปรับที่สูง ความเป็นระเบียบก็เลยลดน้อยลงตาม ซึ่งความเห็นถัดมาเขาก็บอกว่า นั่นเป็นเหตุผลที่ผมเกิดความกังวลนะ ว่าผมจะพาลูกๆและครอบครัวไปเที่ยวที่ประเทศในแถบนั้นดีไหม ชีวิตบนท้องถนนเป็นอะไรที่ดูเสี่ยงมากๆเลย สิ่งที่ผมเห็นจากภาพในวิดีโอก็ให้ความรู้สึกอย่างนั้นด้วยเช่นกัน มันค่อนข้างจะดูกังวลมากๆเมื่ออยู่บนท้องถนน คือต่อให้ปรับความรู้สึกอย่างไร เมื่อรู้ว่าผู้คนไม่ค่อยทำตามกฎจราจร มันค่อนข้างจะกังวลมากๆเลยนะด้านความปลอดภัย ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นของคนนี้อีกทีนะครับ ก็บอกนะครับว่า ถ้าเป็นในกัมพูชาหรือในประเทศอื่นๆที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณอาจจะต้องกังวลอยู่ แต่ผมก็คงให้คำแนะนำได้ว่าถ้าคุณไปที่ไทย สิงคโปร์หรือมาเลเซียก็ได้ ประเทศเหล่านี้ในเมืองหลักๆของพวกเขาจะมีทางเลือกในการเดินทาง ให้คุณได้หลีกเลี่ยงชีวิตบนท้องถนนได้ อย่างการไปที่เมืองไทย ชาวญี่ปุ่นหลายๆคนก็ปรับตัวได้ง่าย หลายๆคนไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนกันอยู่อย่างยาวนานจนมีความเสี่ยงอะไรแบบนั้น คุณสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าในเมือง หรือจะไปในพื้นที่ต่างๆ ก็ไปได้โดยเครื่องบิน คุณเดินทางด้วยสายการบินไปยังพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ได้สัมผัสชีวิตบนท้องถนนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คุณก็เดินทางตรงไปสู่โรงแรมที่พักของคุณ แล้วก็อาจจะล่องเรือท่องเที่ยวนั่นก็มีความเสี่ยง น้อยกว่าหากคุณมีความกังวลในเรื่องของการสัญจรไปมาบนท้องถนน นั่นเป็นวิธีหลีกเลี่ยงได้ในเมืองไทย แต่ในกัมพูชาหรือในเวียดนาม ด้วยความที่ทางเลือกในการเดินทางอาจจะน้อยกว่า นั่นจึงทำให้คุณไม่ได้มีทางเลือกมากนัก คุณอาจจำเป็นจะต้องอยู่บนท้องถนนอย่างยาวนานมากกว่า แต่สิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ในไทยนะจะทำให้คุณค่อยๆปรับตัวเข้ากับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ คุณจะค่อยๆปรับตัวเมื่อชินกับไทย แล้วจากนั้นก็จะไปประเทศอื่นๆได้เอง อันที่จริงมันไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นนะ แต่ในความรู้สึกโดยพื้นฐานของคนที่อยู่ญี่ปุ่นมาทั้งชีวิต ก็ไม่แปลกที่เราจะรู้สึกอย่างนั้นกัน แต่พออยู่นานๆเข้า คุณจะค่อยๆปรับตัวได้ ทั้งหมดคือความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ พูดถึงความแตกต่างของการไปครั้งแรก บางคนยังไม่ได้ไปนะครับ ก็ยังมาบ่นแล้วนะครับ ว่าเขากลัวมากๆเลยเรื่องของการสัญจรไปมาบนท้องถนน คือห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ คือความรู้สึก แม้กระทั่งคนยังไม่ได้ไปก็ยังรู้สึกอย่างนั้นเลย สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ขอบคุณสำหรับรับชมนะครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้ มาฟังกันต่อในคลิปถัดไปนะครับ หรือสนใจหัวข้อไหน ก็สามารถเลือกหัวข้อที่ผมเคยเล่าไปแล้วรับชมต่อได้นะครับ ขอบคุณสำหรับรับชมมากๆครับ สวัสดีครับ